ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนแลงๆพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งสะพานมิตรภาพไทยลาวเด้อ แห่งที่เท่าไหร่แห่งที่5ติ ที่5แห่งที่6เนาะ บ่5กับ6ละ6ละเอา5สร้างมาทันแล้วอยู่
เนาะ ทางถ้าเราก็สิแห่งที่หกแล้ว
เด้อแห่งที่1ก็เวียงจันทน์เนาะอ้อแห่งที่1ก็หนองคายเนาะ แห่งที่2ก็ มุกดาหาร แห่งที่3ก็อยู่ นครพนม แห่งที่4อยู่เชียงราย แห่งที่5อยู่บึงกาฬ อันนี้คือแห่งที่6นะครับ จริงๆแล้วเป็นแห่งที่5ล่ะ แต่มันน้อย เป็นสะพานน้อยๆข้ามลำน้ำเหืองซื่อๆนะครับก็เลยอาจสิบ่ ถือว่าเป็นแห่งที่5ให้เป็นแห่งที่6ซะ นะครับข้ามลำน้ำเหือง ก็ถือว่าเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวอีกแห่งหนึ่งคือกันนะครับ เนี่ย
ไปทางนี้ก่อน
หลวงพระบางเนี่ยเห็นปะ
หลวงพระบางอยู่หลวงพระบางฝั่งไหน
สะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ย
ฝั่งนอกฝั่งคุณ
กะเฮาเลี้ยวขวาเข้าไปนี่ข้ามไปนี่เป็นหลวงพระบางตัว
จังหวะอยู่ฝั่งไทยนี่บ่
บ่เหลวอยู่ฝั่ง ลาวตัวเนาะ เนี่ย ต่อหม้อมาเบิ่งซื้อดอกพี่น้องมาพามาเบิ่งต่อหม้อซื้อ
ลงดีใจหมด
เห็นบ่นี่ ฮะ
ลงดีใจหมด
มันบ่ไปข้ามได้ง่ายปานนั้นเด้เฮ็ดเรื่องเฮ็ดราวเสียเวลาโดนคำก็บ่ได้ไปเด้คำปานนี้เขาบ่ให้ไป
เดี๋ยวไปเล่า
ก็ขี่มาเซิบๆนี่ล่ะนี่ล่ะ มาส่อง
แล้วจะมาทำไม
เอาป้อนข้อซองเอา
อย่าเข้ามายายเข้ามา
คันเฮาไปหน้ากระเซ็งเขาก็เลี้ยวซ้ายไปนี่ นะรถโดยสาร ส่วนบุคคล
โดยสารไปไหนผ่านไปลาวสิ ผ่านไปลาวสิ
มาหับคนจากลาวมานี่เด้
อยู่หน้ากระเซ็ง ด่านพรมแดนบ้านนากระเซ็ง
เด้นี่เด้
เข้าไปได้เหรอ
เอาเข้าไปซื่อๆเขาสิไปหยังเขาก็ขี่รถอ้อมออกมาเขาตัวเขาบ่จับเลยล่ะ ประเทศไทยเด้นี่แหม พุ่นซุมเขาสิข้ามเพิ่นว่าพุ่น
ใช่
พุ่น เขาเฮ็ดเรื่องข้ามซุมเฮาบ่ข้ามเขาก็ขี่วนรถวนกลับตัวนั้น
ตำบลยังไง
ตำบลนากระเซ็ง ด่านพรมแดนบ้านนากระเซ็งเนี่ย
คือเขียนเป็นลาว
เอาภาษาลาวพร้อมตัวเนาะภาษาไทยพร้อมตัวเนาะ ทดสอบบ่ว่าเขาสิจับบ่ลองบ่
แล้วแต่เรียนแล้ว
<laughs> อาชีบูนี่ นั่นเห็นว่าเขามาถ่ายรูปอยู่เห็นบ่ ฮักนะจุ๊บๆอยู่ โอ้คนลาวกันเขาจะมาถ่ายรูปกัน เอารถเขาจอดนี่จะเข้าผมว่าถ่ายรูป
มองเสียเวลา ห้ามจอด ค้างคืน
ครับหลังจากเข้าไปเซิร์ฟนะครับด่าน ศุลกากรแล้ว สะพานไทยลาวแห่งที่6แล้ว นะครับ ออกมานะครับมุ่งหน้าพุ่นละไปท่าลี่ เนาะ
Give it to me like
ใช้เส้นทาง เลาะ ลำน้ำเหืองคือเก่าเลยพี่น้อง ชายแดนไทยลาว
I love you. Give it to me like.
เบิ่งบรรยากาศผู้ทางประเทศลาวดูพี่น้อง สลับซับซ้อน เป็นตาไปยากมายากเนาะ
I love you.
บรรยากาศตอนแลงๆนะครับแถวท่าลี่นะครับท่าลี่เส้นทางสิไป หน้าแหว นะครับหน้าแหว57กิโลพี่น้อง57กิโล